ค่ะ
เอาตั้งแต่ 40 up เขาเรียกวัยทองจำเดือนเริ่มหมด
อะฮะ
ฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยน 1 ผิวจะแห้งกร้าน 2 หงุดหงิดง่ายระบบภายในของผู้หญิง ทุกอย่างโทรมหมด
ทีนี้ทำยังไงคะพี่เอ
เพื่อนแนะนำเลย CORSETRA มันตอบโจทย์ตรงกับวัยแกเลย
ค่ะ
วัยทอง ผู้หญิงที่
ค่ะ
40 50 ขึ้นไปต้องทานตัวนี้ทุกอย่างไม่ต้องห่วงผ่านอย.และมีใบ
ค่ะ
certificate หรือใบการันตีรับรองจากประเทศญี่ปุ่นและประเทศแคนาดาด้วยค่ะก่อนเอจะกินอะไรเอต้อง search ต้องดูอย่างดี
ค่ะ
ไม่มีสารตกค้างดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกจริงๆ
นี่ค่ะ
กินก่อนอาหารเย็นมื้อละเม็ดหรือ 2 เม็ดก็ได้ เราอยากสวยเร็วเรากินมื้อละ 2 เม็ดก่อนอาหารเย็น
เออ
วันแรกที่เห็นผลของตัวเราเองเลยที่ชอบที่สุดคือนอนหลับตั้งแต่5 ทุ่มคือเรื่องจริงแล้วคุณแม่ก็ทักตื่นเช้ามาถ่ายท้องได้แล้วก็รู้สึกสดชื่นไม่วิงเวียนศีรษะทานต่อเนื่องหนึ่งคือเรื่องสุขภาพดีขึ้นแน่นอน
ค่ะ อืม
ความเครียดริ้วรอยปัญหาต่างๆ ดีกับระบบภายในของผู้หญิงจะกระชับฟิตขึ้น
อืม
ผิวพรรณจะดีขึ้น หน้าดูอิ่มน้ำมีคอลลาเจนเห็นไหมคะ หน้าเด้งมาก
จริงเนียนมาก
ผิวดีมากผู้ชายก็ทานได้ก็จะช่วยให้รู้สึกเป็นหนุ่มฉกรรจ์ขึ้นมาตอนนี้ทานมาได้ทั้งหมดเนี่ยเดือนกว่าจะ
ค่ะ นี่ ค่ะ
2 เดือนแล้ว ทุกอย่างมันปรับสมดุลของร่างกายดีมากๆ อยากจะบอกคุณผู้ชมหลายคนที่มีปัญหาเรื่องวัยทอง หมดกังวลได้เลย CORSETRA กล่องเดียวเนี่ยเอาอยู่